วันนี้นะครับผมเราจะพามารับของฟรีอีก <laughs> ของฟรีชอบกันจริงๆเหลือเกินนะของฟรีเนี่ยนี่เดี๋ยวผมจะบอกความลับนะว่าตอนนี้ผมเติม Robux กับร้านไหน Snowball บริการเติม Roblox ที่ราคาโคตรดีและปลอดภัยอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเติมเกมตอนนั่งหรือเติมเกมตอนนอนก็เติมง่ายแน่นอนผมรับประกัน เริ่มต้นที่ rate สี่จนไปถึง rate สิบ Robux จุๆแต่ใช้เงินจิ๊บๆถึงขั้นต้องนั่งขยิบทำไมมันคุ้มอย่างนี้ นอกจากเติม Robux แล้วยังมีไอเทมที่ขาย ราคาก็ดี Robux ก็แถม โอ้โห ไม่ซื้อได้ยังไง ตั้งแต่ผมมาเติมกับร้านนี้ผมบอกเลยผมไม่ได้เติมเองอีกเลย เพราะฉะนั้นไปลุยกันเลยครับ Snowball ที่สำคัญเลย เติมกับร้านนี้ rate แบบนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนอะฮือเข้าคลิปกัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชน WinrockeR ChanneL อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพามารับของฟรีอีก ของฟรีชอบกันจริงๆเหลือเกินนะของฟรีเนี่ยโอเคนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเอาของฟรีกัน ซึ่งมันอาจจะเอายากนิดนึงในสำหรับคนที่นอกเว็บ Roblox อ่ะอันนี้คนอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนแบบละเอียดให้เลย และนี่คือไอเทมที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแต่คลิปนี้น่าจะลงหลังจากที่มันออกมานานแล้วนะประมาณเกือบอาทิตย์แต่ก็ใครเผื่อใครที่ยังไม่รู้ไงนะครับก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะต้องเข้ามาที่กลุ่ม WinRocker Family นะครับแล้วก็อุดหนุนผมนะครับผมเริ่มต้นที่เพียงสอง Robux เท่านั้นนะครับผมวิธีการเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำยังไง วิธีการอุดหนุนผมนะครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะง่ายนิดเดียวเลยนะครับผมพิมพ์ในช่อง Search นะครับผมว่า W K C แล้ว search เป็นกลุ่มครับหรือว่าลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมกดเข้าไปเข้าไปในกลุ่ม WinRocker Family WKC เลยนะครับผมกดจอยไว้นะครับใครที่เข้ามาแล้วผมจะมีสุ่มแจก Robux ฟรีกันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นรีบๆเข้ามากันนะครับผมแล้วก็กดมาที่ Store ครับในส่วนนี้ผมจะขายเสื้อของผมทั้งหมดเลยนะครับผมเริ่มต้นที่เพียงสอง Robux เท่านั้นอันนี้คือใครที่ซื้อแล้วผมขอบคุณมากเลยนะครับคุณคือแบบ support ที่ดีของผมมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะโอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยหลังจากหมดเดือนมกราไปแล้วนะครับผมผมจะปรับเป็น หมื่น Robux นะครับผมเพราะฉะนั้นรีบๆซื้อนะครับผมใครมาทันเดือนมกราก็โชคดีด้วยนะกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมมาครับคุณผู้ชมวิธีการทำนะครับให้เราเข้ามาที่หน้า Google ก่อนเลยก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นครับให้คุณพิมพ์ว่า Gaming Amazon Roblox ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมให้เราเข้ามาครับแล้วเราก็ดูตรงนี้นะครับผม Prime Gaming นะครับผมกดเข้าไปครับนี่คือหน้าของ Prime Gaming นะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มล็อกอินข้างบนนะครับผมให้เราเข้าไปแล้วก็กดสมัครสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Prime Gaming ของ Roblox นะครับผมให้เข้าไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมวิธีการรับเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราจะต้องเป็น Prime Gaming ก่อนสำหรับคนที่สมัคร Prime Gaming ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับผมจะต้องบอกเลยว่าคุณจะได้รับไอเทมฟรีไม่ใช่แค่ว่า Roblox อย่างเดียวนะหมายถึงว่าคุณจะได้ทั้ง Roblox ทั้งเกมอื่นๆในเครือของ Prime Gaming ด้วยรวมถึงการดูหนังฟรีอะไรพวกนั้นด้วยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะมาเอาเพียงแค่ไอเทมอันนี้คุณก็กด Try Prime ได้เลยครับปึ้งอ่าคุณกดอันนี้เป็นเป็นการทดลองใช้นะครับไอในส่วนนี้เนี่ยเราก็เข้าในส่วนของ Prime Video แล้วกันนะครับผมไอที่คุณสมัครมานั่นแหละนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากที่คุณล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยมันจะเขียนข้างบนว่า start your seven day free tutorial นะครับผมหมายถึงว่าเริ่มการทดลองใช้ฟรี เจ็ด วันอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับไอ้พวก payment อะไรพวกนี้อันนี้เดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะครับผมเนี่ยตรงเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ให้ดูหน่อยก็ได้มันจะเขียนว่าไทยบาท หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือน คุณสามารถดูได้ที่ account ของคุณใน setting แล้วก็ดู membership ได้เลยว่าจะหมดอายุวันไหนประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องไปมองอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม enjoy เนี่ยเห็นไหมสนุกกับของรางวัลและหนังและทีวีโชว์เห็นไหมเรากดตรงนี้ไปเลยครับ start your free นะครับผม pay later เห็นไหมจ่ายที่หลังเรากดไปครับปึ้งหลังจากนั้นเรารอที่หน้าโหลดตรงนี้นะครับผมรอมันโหลดเสร็จปุ๊บมันจะมาที่หน้านี้ปุ๊บโทรศัพท์ผมมันเด้งว่าไอ้นี่เว้ยมันเด้งว่าการทดลองใช้ Amazon Prime Video ได้เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมพอเรากดอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้คุณดูตรงนี้เลยครับมันจะมีคำว่า claim now ใช่ไหมกดรับเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมเราก็กดเลยครับกดคลิกไปเลยหลังจากนั้นนะครับผมหน้านี้เนี่ยมันจะมีตรงนี้ก็คือบอกว่าเราได้ไอเทมอะไรนะครับผมและอันนี้ก็คืออีเมลอะไรตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเซ็นเซอร์ไว้ให้หมดเลยนะครับสำหรับอีเมลของผมนะแต่ด้านบนสุดนะครับผม your code สำหรับ your code นะครับผมให้เรากด copy ไปครับเรายังไม่ต้องออกหน้านี้ก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ไปที่หน้า redeem code เลยครับวิธีการไปหน้า redeem code เนี่ยเราดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมว่ามันกดยังไงนี่ตรงนี้มาที่อันที่สองนะครับ go to นี่ Prime Gaming กดเข้าไปเลยครับมันจะมาที่หน้านี้นะครับผมใครที่ไม่มีหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้านี้ไว้ด้านล่างนี้ด้วยแล้วกันนะครับหมายถึงยังไงนี่เลยครับเมื่อกี้เรา copy มาแล้วใช่ไหมเรากด Ctrl V หรือว่ากดวางไปก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นครับเรากด redeem ปึ๊บมันอาจจะให้คุณ verify ตัวเองนะครับผมเราก็กด verify ไป controller อ่ะโอเค controller ปึ้มเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมเราได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเจ็ตสกีด้านหลังนะครับผมมันเป็นของที่สวยมากเลยนะและอันนี้ก็ไม่ต้องรอด้วยนะครับว่ามันจะรอนานแค่ไหนนะครับผมอันนี้ได้ทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ไปที่อ่าเรากด back to redeem ก่อนก็ได้นะครับถ้าแต่ถ้ากดอันเนี้ยมันจะเป็นการใส่ทันทีนะครับเรากดตรงนี้ไป หลังจากนั้นไปดูที่อวตารของเราเลยครับนี่เลยเข้าแล้วนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับผมเป็นยังไงครับเอาง่ายไหมผมว่าเอาง่ายเอาเรื่องเลยนะอันเนี้ยนี่เป็นไงครับอันนี้ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เพราะว่าเรากดทายเจ็ดวันแล้วเรายกเลิกการทดลองใช้อันนั้นก็ได้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม หลังจากที่ดูคลิปนี้ทำได้กันไหมครับถ้าทำได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ให้กับวรกชนแล้วก็ channel ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมคนติดตามจะหนึ่งแสนแล้วยังไงช่วยๆกันด้วยแล้วกันนะครับผมขอร้องละจะหนึ่งแสนแล้วจะได้ดีใจแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่ได้ยังไงสงสัยอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามมาตอบให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับพระอาทิตย์มันลงไวจัดเจอกันนะบ๊ายบายครับเอ้ยนี่เดี๋ยวให้ดูนี่เป็นไงอ่า ของฟรีครับผม ปุ๊บนี่คุณคุณนั่นแหละ ผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะ มีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาส ทีเชิ้ตเสื้อที่มี สอง ชั้น เสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกง แล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาว มีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทัก มีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRockeR Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRockeR Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกัน สามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับ เป็นการสนับสนุนโดยตรงเลย ใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะ ขอบคุณมากครับ